สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปที่สมัยจะมาดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีตุลประจำเดือนตุลาคม 2563 เราก็จะมาดูกันให้ล่วงหน้าเป็นประจำแบบนี้ทุกๆเดือนกันอยู่แล้วนะคะ อยากจะฝากไว้เลยสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่ยังไม่กดติดตาม ก็ช่วยกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันด้วยนะคะ การดูดวงนั้นดูเพื่อเป็นแนวทางดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์ค่ะ แล้วก็นำสิ่งที่ได้จากการดูดวงนั้นนำไปปรับใช้ให้เข้ากับชีวิตของแต่ละท่านได้เลยค่ะ เพิ่มเติมอีกสักนิดนึงนะคะสำหรับท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีตุลก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยค่ะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ได้ทำการเช็ค หรือว่ายังไม่ทราบลัคนาเกิดนะคะ ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะ ผู้ที่เกิดในราศีตุลนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 ตุลาคมจนถึงวันที่ 15 พฤศจิกายนโดยประมาณนั่นเองนะคะ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะสำหรับชาวลัคนาราศีตุลค่ะ ในเดือนตุลาคมนี้จะมีเกณฑ์เป็นอย่างไรบ้าง ชาวตุลนะคะ ชาวลัคนาราศีตุลนะคะ มีดาวพระศุกร์เป็นดาวประจำตัว เป็นดาวเจ้าเรือนนั่นเอง ดาวพระศุกร์นะคะ การโคจรในเดือนตุลาคมนี้จะแบ่งออกเป็น2ช่วงด้วยกันค่ะ ตั้งแต่ต้นเดือนยาวไปจนถึงวันที่ 23-24 ตุลาคม ดาวพระศุกร์ยังคงอยู่ในเรือนลาภะนะ และดาวพระศุกร์ยังได้ตำแหน่งเป็นอุดมเกณฑ์ด้วย ดาวเจ้าตัวของชาวลัคนาราศีตุลอยู่ในเรือนลาภะและเป็นอุดมเกณฑ์ถือว่าดีมากๆนะ ในช่วงนี้การค้าการขายจับจ่ายใช้สอยอะไรก็คล่อง ดำเนินกิจการจะติดต่อธุรกิจการงานอะไรก็ราบรื่น ประมาณนี้นะคะ แต่พอวันที่ 24 ตุลาคม ดาวพระศุกร์จะทำการโยกย้ายไปยังเรือนวินาศค่ะ แต่ไม่อยากจะให้ตกอกตกใจอะไรไป เพราะว่าการโยกย้ายของดาวพระศุกร์ที่ไปอยู่ในเรือนวินาศนั้นได้ไปอยู่กับดาวพระพุธ ซึ่งดาวพระพุธเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศอยู่แล้ว และดาวพระพุธที่อยู่ในเรือนวินาศนั้น มีตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีและมหาอุด ดาวพระพุธถือเป็นเจ้าบ้านเรือนวินาศถูกไหมคะ แล้วตำแหน่งที่ได้เป็นเกษตราธิบดีและมหาอุดขนาดนี้ เพราะฉะนั้นส่งกำลังถึงดาวพระศุกร์ให้ดาวพระศุกร์ที่มาอยู่ในเรือนวินาศนั้นไม่ส่งผลเสียต่อชาวลัคนาราศีตุลค่ะ ก็ต้องแสดงความยินดีนะ การที่ชาวตุลน่ะ เหมือนบางทีอ่ะเวลาเราจะเจออุปสรรค เวลาเราจะเจอปัญหาอะไรที่เราคิดว่ามันผ่านพ้นไปไม่ได้อ่ะ มันจะมีคนอื่นมาคอยช่วยเหลือเกื้อหนุนเสมอ เป็นลักษณะนี้ค่ะ มันเหมือนกับลักษณะการโคจรของดวงดาวเลยที่ดาวพระศุกร์แม้แต่ว่าตกอยู่ในเรือนวินาศแท้ๆเลย มันมีเรื่องที่ไม่ดีเกิดขึ้นแต่อย่างไรก็ตาม มีดาวพระพุธซึ่งเป็นทั้งเกษตรและมหาอุดมาช่วยส่งกำลังมาช่วยอุดหนุนมาช่วยค้ำจุนไว้ค่ะทำให้ความเสียหายที่มันจะเกิดขึ้นนั้นลดน้อยถอยลงหรือแทบจะไม่เกิดขึ้นเลยก็เป็นไปได้อันนี้คือกำลังของดวงดาวที่ส่งถึงกันนั่นเองนะคะ การตีความหมายตรงนี้นะในลักษณะของดาวพระศุกร์มาอยู่ในบ้านของดาวพระพุธแบบนี้ค่ะก็จะเป็นไปในลักษณะที่ชาวลัคนาราศีตุลเวลาทำอะไรก็ตามนะคะจะต้องรอบคอบจะต้องใช้สติให้มากและอย่าออกหน้าตัวเองมากจนเกินไป แม้ว่าเราจะมีเพื่อนดีคือดาวพระพุธเนี่ยแม้ว่าเราจะมีเพื่อนดีหรือคนรอบข้างดีขนาดไหนก็ตาม แต่ทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องอยู่ที่ตัวเราด้วยนะคะเราจะต้องรู้แล้วว่าในเมื่อดาวประจำตัวเราวันที่ 24 เป็นต้นไปเข้าเรือนวินาศเพราะฉะนั้นการกระทำอะไรก็ตามแม้ว่าจะไปขัดแย้งกับใครเราอย่าออกหน้ามากอย่าไปมีปัญหากับคนอื่นมากมันจะส่งผลเสียแบบฉับพลันทันใดค่ะ ใครจะทำงานกิจการใดๆที่จะต้องออกหน้าออกตาออกสื่อก็ให้ย้ายตัวเองมาอยู่เบื้องหลังมาบงการมาควบคุมงานอยู่เบื้องหลังแบบนี้จะส่งผลดีต่อชาวลัคนาราศีตุลมากกว่าที่จะออกเบื้องหน้าค่ะ อันนี้พูดถึงในลักษณะที่เลยวันที่ 24 ตุลาคมไปแล้วนะคะแต่ถ้าในช่วงต้นเดือนตุลาเนี่ยลุยได้เต็มที่ออกหน้าได้เต็มที่เลยนะต้องแยกให้ออกต้องฟังกันให้เข้าใจนะคะต่อมาเรามาดูที่เรื่องการเงินกันบ้างนะดาวการเงินของชาวลัคนาราศีตุลคือดาวพระอังคารค่ะ ดาวพระอังคารนะคะวันที่ 9 ตุลาคมได้มีการโคจรถอยหลังหรือโคจรพักองศานั่นเองมาอยู่ในเรือนอริค่ะ อริหมายถึงอุปสรรคหมายถึงปัญหา หมายถึงจุกจิกนะคะหมายถึงความเครียดต่างๆนานาที่มันจะเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นในเรื่องของการเงินเนี่ยอยากจะเตือนชาวลัคนาราศีตุลไว้เลยว่าคุณจะต้องรอบคอบในการใช้จ่ายประหยัดมัธยัสถ์ได้ให้ประหยัดอะไรที่ไม่จำเป็นอย่าเพิ่งใช้จ่ายให้มันมากนะเพราะชาวลัคนาราศีตุลมีเกณฑ์ที่จะต้องใช้เงินเยอะอยู่แล้วอาจจะเป็นไปในลักษณะของการลงทุนร่วมหุ้นหรือว่าเล่นหุ้นนะคะเป็นไปได้เทรดหุ้นซื้อประกันลงทุนกับตัวเองเรียนต่อเปิดกิจการเริ่มธุรกิจใหม่ อะไรประมาณอย่างนี้ค่ะมันมีเกณฑ์ที่จะต้องใช้เงินเยอะอยู่แล้วชาวลัคนาราศีตุลเดี๋ยวจะมาอธิบายให้ฟังแต่ขอพูดถึงดาวพระอังคารดวงเดียวก่อนเพราะว่าดาวพระอังคารเนี่ยได้โคจรเข้าเรือนอริแล้วการโคจรมาเข้าเรือนอริเนี้ยยังเป็นการโคจรถอยหลังหรือโคจรพักองศาเพื่อที่จะมาเข้าเรือนอริตรงนี้ด้วยนะคะมันเลยยิ่งต้องระวังมากขึ้นนั่นเองนะอาจจะเป็นการใช้เงินในการแก้ปัญหานะคะตรงนี้นะอุปสรรคต่างๆนานาหรืออาจจะเป็นการถูกหยิบยืมและปฏิเสธไม่ได้ มาหยิบยืมชาวลัคนาราศีตุลแล้วคุณเองก็ไม่กล้าที่จะปฏิเสธเขาหรืออาจจะลำบากใจในการปฏิเสธนะคะหรือบางคนอาจจะเป็นในลักษณะที่ถ้าจะต้องได้เงินก็อาจจะเป็นเอกสารผิดพลาดทำให้เกิดการติดขัดทำให้ไม่ได้เงินสักทีอะไรประมาณอย่างเงี้ยค่ะอริหมายถึงอุปสรรคอาจจะได้เงินช้าหรือลูกค้าอาจจะเลื่อนการจ่ายเงินไปก่อนถ้าใครทำกิจการหรือธุรกิจนะลูกค้าอาจจะเลื่อนจ่ายนะแต่จริงๆจะต้องบอกว่าใครที่เป็นเจ้าของกิจการหรือเจ้าของร้านค้าก็ต้องยอมนะคะเพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณไปมีปัญหากับลูกค้าอีกไปเร่งรัดมากเกินไปหรือไปบ่นเขาอีกปัญหาก็จะบานปลายขึ้นมาอีกนั่นเองนะคะแล้วก็เพื่อเป็นการคงลูกค้าไว้นะเราก็ต้องมองในลักษณะที่รอได้เราก็ควรที่จะรอไปก่อนอย่าเพิ่งไปเร่งรัดเขามากนั่นเองนะคะส่วนเหตุผลที่พูดถึงการลงทุนที่สมัยได้เกริ่นบอกไปเมื่อสักครู่นี้ทำไมถึงบอกว่ามีเกณฑ์การลงทุนเพราะ3อย่างค่ะข้อที่1เลยดาวการเงินอยู่ในภพอริมันมีเรื่องที่จะต้องใช้จ่ายเงินข้อที่2เลยดาวประจำตัวอยู่ในเรือนวินาศ ดาวประจำตัวมาอยู่ในเรือนวินาศวินาศหมายถึงฉับพลันทันทีทันใดหมายถึงต้องมาอยู่เบื้องหลังหมายถึงต้องมาคิดวิเคราะห์วางแผนค่ะ ข้อที่3ดาวพระราหูเข้าเรือนมรณะ วันที่10กันยายนดาวพระราหูได้มีการโคจรโยกย้ายสำหรับชาวลัคนาราศีตุลแล้วนั้นดาวพระราหูได้ย้ายเข้าเรือนมรณะค่ะดาวพระราหูเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะอยู่แล้วนะคะปุตตะหมายถึงการลงทุนการริเริ่มต้นทำสิ่งใหม่ๆและดาวพระราหูอยู่ในเรือนใดย่อมทำลายเรือนนั้นทำลายความเป็นมรณะให้หมดไปเพราะฉะนั้นความหมายตรง3ข้อนี้มันถึงโยงใยไปถึงมีเกณฑ์การลงทุนเกิดขึ้นสำหรับชาวลัคนาราศีตุลค่ะ และบางคนก็จะมีคำถามต่อที่ว่าและถ้าได้ลงทุนจริงๆจะส่งผลดีต่อชาวลัคนาราศีตุลไหมสมัยต้องบอกเลยค่ะว่าส่งผลดีอยากจะให้มองกันในระยะยาวแรกๆอาจจะติดขัดปัญหานู่นนี่นั่นต่างๆนานาเพราะว่าดาวเจ้าเรือนการเงินนั้นโคจรเข้าเรือนอริ มันต้องมีการติดขัดมันต้องมีอุปสรรคบ้างแต่ในระยะยาวนะคะ3เดือนขึ้นไป6เดือนขึ้นไป1ปีขึ้นไปมันจะดีและมั่นคงได้สำหรับชาวลัคนาราศีตุลนะคะก็อยากจะให้กำลังใจแล้วก็แสดงความยินดีล่วงหน้ากันไว้ตรงนี้เลยแล้วกันนะ เรามาพูดถึงดาวพระราหูเพิ่มอีกสักนิดนึงนะคะเพราะว่าดาวพระราหูได้ทำการโยกย้ายและการโยกย้ายครั้งนี้ทำมุมร่วมกันกับดาวพระอังคารและดาวมฤตยูด้วยอยากจะฝากไว้เลยนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีตุลอยากจะให้หมั่นดูแลสุขภาพของตัวเองเพราะว่า ในช่วงห้วงเวลานี้มีเกณฑ์ที่จะเจ็บไข้ได้ป่วย มีเกณฑ์ที่จะต้องเข้าโรงพยาบาล ถ้าไม่ใช่ตัวคุณนะ ก็อาจจะเป็นญาติคนสนิท บุตร หรือคุณพ่อคุณแม่ ผู้หลักผู้ใหญ่ที่คุณเคารพนับถือเป็นไปได้นะคะ รวมถึงเกณฑ์การเกิดอุบัติเหตุด้วยนะ ไม่อยากจะมองไปในลักษณะของว่าเอ๊ะมาว่าหรือมาให้โทษหรือเปล่าไม่ใช่นะคะ เพียงแค่อยากจะให้ระมัดระวัง เพราะว่าดาวที่มาโคจรทำมุมในลักษณะนี้มันมีเกณฑ์ที่จะเกิดขึ้นได้ ในเรื่องของการเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาล หรืออุบัติเหตุนั่นเองค่ะ ระมัดระวังกันไว้ก็ดีนะ ไม่เสียหายนะ มันไม่เกิดขึ้นอ่ะ ให้มันไม่เกิดขึ้นดีกว่าการที่มันจะเกิดขึ้นอยู่แล้ว ถูกไหมคะ คร่าวๆเท่านี้ค่ะสำหรับการดูดวงของชาวลัคนาราศีตุลนะคะอีกเรื่องนึงที่อยากจะฝากกันไว้นั่นก็คือเรื่องของความรักค่ะ ดาวความรักของชาวลัคนาราศีตุลนั่นก็คือดาวพระอังคารเช่นเดียวกัน ดาวพระอังคารได้โคจรเข้าเรือนอริ นะคะ ดาวพระอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนทั้งดาวเจ้าเรือนการเงิน และดาวเจ้าเรือนความรัก คือดาวเจ้าเรือนปัตตนินั่นแหละ ถ้าไม่ได้พูดถึงความรักก็จะเป็นลักษณะของหุ้นส่วนคู่ partner อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ต้องระมัดระวังประคับประคองกันให้ดี แบ่งผลประโยชน์กันให้ดีๆ อย่าได้มีเรื่องปัญหาอะไรที่มันจะมาติดขัด หรือทะเลาะเบาะแว้งกันได้กับคู่ค้าคู่สัญญาคู่หุ้นส่วนประมาณนี้นะคะ ส่วนในเรื่องของความรักต้องบอกเลยว่ามันมีเกณฑ์เสี่ยงมาก ที่จะมีเรื่องราวขุดคุยที่เคยทะเลาะกันในอดีต ขุดคุยขึ้นมาทะเลาะกันใหม่ อะไรประมาณอย่างนี้นะคะ มีปากเสียงกันเปราะบางเป็นช่วงของความเปราะบางเลยนะ ในเรื่องของความรักระวังให้ดีและที่สำคัญนะคะ ชาวลัคนาราศีตุลมีเกณฑ์ที่จะได้พบเจอกับปัญหารักซ้อน รักสามเศร้า อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คนรักเก่าเข้ามาไม่ว่าจะเป็นเข้ามาทางฝ่ายคุณ หรืออาจจะเป็นฝ่ายคู่ของคุณก็ได้ที่มีคนรักเก่าเข้ามา หรือคนใหม่เข้ามาเป็นมือที่3ระหว่างคุณและคู่ของคุณ ต้องดูกันให้ดีๆ และต้องใจเย็นนะคะ พยายามใช้สตินะ อย่าโมโห อย่าหงุดหงิดง่าย นะ ที่ต้องบอกอย่างเงี้ยหงุดหงิดง่าย เพราะว่าชาวลัคนาราศีตุลในช่วงนี้เนี่ย เรื่องเล็กๆน้อยๆ คุณก็เอามาทะเลาะกับคู่ของคุณได้แล้วอะโอ้นะคะ ต้องใจเย็นๆนะ คร่าวๆเท่านี้ค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ต้องไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ